ทิตย์ที่แล้วนะคะมีข่าวกรณีที่บอกว่า จะ ลงถนนหากคดีชั้น 14 ไม่คืบหน้า อันนี้ที่มาที่ไปเนี่ยไปพูดตอนไหนอะไรยังไง หรือตั้งใจขนาดไหนคะว่าถ้าไม่คืบหน้าเนี่ยผมเอาแน่
คือไม่ใช่จะลงถนนนะฮะเพียงแต่ว่าวันนั้นไปออกรายการที่แนวหน้า
ค่ะ
ก็ถามประเด็นนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่า <coughs> สมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีศาลรัฐธรรมนูญที่จะช่วยพิจารณาคดีอะไรต่างๆ
ค่ะ
ประชาชนเนี่ย เวลามีปัญหากับรัฐบาลเห็นรัฐบาลทำไม่ถูกต้องเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
นะก็มีม็อบเมิบอะไรต่างๆนะปรากฏว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ยม็อบมันเยอะ
อืม
คนคุมม็อบมันคุมไม่อยู่อ่ะบางคนก็ไปทุบกระจกห้างสรรพสินค้านู่นนี่งัดนาฬิกาแหวนเหวินอะไรต่างๆถูกดำเนินคดีมันเสียชื่อม็อบใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตอนหลังบางทีคนคุมม็อบหรือใครก็แล้วแต่บางทีมีเรื่องเงินมันหายอ่ะเพราะคนก็บริจาคบริจาคบริจาคมาคุมไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
มันก็เลยเสียชื่อม็อบไปหน่อย
อือฮึ
แล้วประกอบกับตอนหลังเนี่ยมันมีศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเหมือนกับเป็นศาลการเมืองนะ
ค่ะ
คอยตัดสินวินิจฉัยเรื่องคดีความอะไรต่างๆก็ยุบพรรคนู่นพรรคนี้ตัดสิทธิ์คนนู้นคนนี้ไปเยอะแยะสสนะอย่างศิระอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมที่ขุนบัตร ไม่ถูกต้องอะไรก็ถูกตัดสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ใน ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มีศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งแล้ว
ค่ะ
ไอ้ประชาชนที่จะมาแสดงออกอย่างเงี้ยนะก็มันไม่เหมือนเก่าแล้วเนื่องจากสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอะไรต่างๆไงทีนี้ตอนนี้โอเคมีศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีม็อบแล้ว นะถ้าจะมาปลุกระดมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะมันก็จะไม่เหมือนเดิมหรอก
อืม
คนเขาจะไม่มาร่วมเหมือนเดิมอะไรต่างๆนะเพียงแต่ว่าถ้า
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยมันเป็นไงมัน เฮ้ย คุยกันไม่ได้สักทีรู้เรื่องไม่ได้ติดปัญหาเรื่องนี้ปัญหานี้บางทีถ้ามีความจำเป็นพี่พูดถึงว่าถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องไปให้ข้อเท็จจริงประเด็นนู้นประเด็นนี้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้างนะ
ค่ะ
ก็อาจจะไปช่วยแค่นั้นเอง
อ่า
นะฮะ
แต่ยังไม่ยืนยันตรงนี้นะคะว่าจะไปแน่นอนถ้าไปคืบหน้า
ก็หมายความว่าก็ม็อบก็ให้เขาก่อตัวให้ว่ากันไปตามเหตุตามผลอะไรต่างๆผมเองเคยเป็นผู้ปราบม็อบ ที่หน้าบ้านป๋าจำได้ไหม
<laughs> เออ
นะ
เออ
ที่ไปเปิดไมค์เมยอัดเข้าไปที่บ้านป๋าเนี่ย
ค่ะ ค่ะเออ
ผมเป็นคนไปจัดการหมดนะ
อ๋อจะแล้วจะให้ลงถนนเองก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ มันก็ไม่นั่นอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเราถ้าจะทำก็เพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง
เออ อืม
แต่ตอนนั้นโอ้โหมันทำกันละเมิดกฎหมาย
คือแสดงว่า ไม่ลงถนนแต่อาจจะขึ้นเวที
ก็ใช่ขึ้นเวทีไง
อ่านี่
ใช่ไหม
มีโอกาสได้ฟังปราศัยแล้วนะ
คือ
อ่า
ก็อาจจะไปพูด
ค่ะ
เพื่อให้ความจริงในประเด็นที่เรารู้เรื่องอ่ะ
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนทราบใช่ไหมฮะ
นะคะอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะว่าถ้าเกิดมันไม่คืบหน้าจริงๆ
ครับ
ท่านเสรีพิศุทธ์ต้องลุยลงถนนกับเขาไหม
ก็ถ้าท่านประกาศอย่างนี้ก็คงมีโอกาสฟังการปราศัยครับซึ่งผมว่าถ้าขึ้นจริงคนก็คงอยากไปฟังเหมือนกันเพราะว่าเสรีพิศุทธ์ขึ้นปราศัยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยเห็นครับน่าจะเกิดความคลึกครื้นทางการเมืองแต่ว่า
ค่ะ
คงมีคนควันออกหูเยอะครับโดยเฉพาะยิ่งคนชั้น 14 นี่คงเดือดมากขึ้นไปอีกครับ
ค่ะก็คงมีคนหลายคนรอฟัง
ใช่ครับ
ทั้งฝ่ายที่รอฟังแบบดีและแบบไม่ดี
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่ต้องรอฟังว่าท่านจะพูดอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
มันก็หลายเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องชั้น14นะถ้าจะขึ้นกับมันชั้น14มาแน่อยู่แล้ว
ค่ะ นี่ ค่ะ
ใช่ไหมแต่เรื่องของการเมืองเรื่องของ นักการเมืองทุจริตอะไรต่างๆมันมีเยอะแยะนี่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วทีนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะเนื่องจากว่าที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตัดสินยกฟ้องนายชัยณัฐกรชัยนันท์นะคะหรือตู้ห่าวค่ะพร้อมกับพวกอีก19คนในคดีฟอกเงินนะคะมีคดียาเสพติดแล้วก็อาชญากรข้ามชาติโดยชี้ว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนะคะตู้ห่าวเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะคะสัญชาติไทยเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหลังจากถูกบุกค้นผับจินหลิงสถานบริการที่ตู้ห่าวเป็นเจ้าของนะคะเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะคะแล้วก็มีชาวจีนหลายร้อยคนมาให้บริการมารับเขาเรียกมาอยู่ในสถานที่นั้นบันเทิงเยอะแยะมากมายแล้วก็พบยาเสพติดเป็นจำนวนมากคือจนเป็นการขยายผลไปกลุ่มจีนเทานะคะซึ่งก็มีการยึดทรัพย์ในตู้ห่าวแล้วก็ดำเนินคดีคนใกล้ชิดจำนวนมากในมุมนี้ในฐานะที่คนปราบปรามทั้งเรื่องยาเสพติดกลุ่มจีนเทาอย่างนี้มาก่อนเนี่ยมองยังไงคะ
คืออย่างนี้ในกระบวนการ สอบสวน ไม่ว่าจะเป็นชั้นตำรวจชั้นอัยการกับศาลเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ ในชั้นตำรวจเนี่ยซึ่งเป็นผู้รวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
ส่งให้อัยการเขาเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจก็สืบโน่นสอบนี่อะไรต่างๆอะไรต่างๆนะ
อืม
ก็พูดง่าย เท่าที่มีหาได้
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเวลาที่กฎหมายจำกัดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็รวบรวมแค่นี้ แล้วก็มองดูแล้วเอ๊ะพยานหลักฐานนี้ มันฟ้องได้นะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความจะลงโทษได้นะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันพอฟ้องนะ
ค่ะ
พอจะไปดำเนินคดีนะก็ส่งไปให้อัยการ
อืม
อัยการก็รวบรวมเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีเวลาจำกัดเหมือนกันก็อาจจะสอบถามตำรวจเพิ่มเติม
ค่ะ
ขอพยานหลักนี้ไปเพิ่มที่ไอ้สิ่งที่ขาดเกิดนี่ไอ้นู่นนี่อะไรต่างๆนี้ก็ได้ไปส่วนหนึ่งถ้าไม่ฟ้องก็คือไม่ฟ้องแต่ถ้าฟ้องก็ฟ้องต่อศาล
ค่ะ อืม
ทีนี้ไอ้ขั้นตอนเนี้ย ผู้ต้องหา เขายังไม่มีโอกาสที่จะมาแสดงพยานหลักฐานเขา
อืม
ไม่ว่าชั้นตำรวจชั้นอัยการหรือเขาอยากจะสู้แต่ต้นก็ได้
อืม
แต่เขาไม่สู้เขาเอาไว้ชั้นศาลเลยก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในชั้นตำรวจก็จะมีพยานหลักฐานฝ่ายตำรวจ
ค่ะ อืม
หรืออัยการก็จะมีพยานหลักฐานฝ่ายจับกุมฝ่ายกล่าวหานั้นแต่ไม่มีพยานหลักฐานฝ่ายผู้ต้องหาเขาใช่ไหมฮะแต่พอไปสู้ในชั้นศาลแล้วศาลนี่จะต้องเปิดหมดเลย
ค่ะ อ่า
ให้ทั้งผู้กล่าวหาทั้งผู้ต้องหาเนี่ยสู้กันให้เต็มที่
ค่ะ
คุณจะมีพยานหลักฐานอะไรตรวจกันให้ชัดเจนยื่นต่อศาลมีหมดไหมสืบไปแล้วหมดได้ยัง
ก็คือ ก็คือสรุปก็คือนี่ก็แสดงว่าหลักฐานไม่เพียงพออย่างที่ศาลมอง
คือศาลเขาต้องดูให้เต็มที่
ค่ะ
ทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยถึงจะมาวินิจฉัยว่าเอ๊ะมันมีการกระทำความผิดตามข้อกฎหมายไหมนี่เมื่อจำเลยมีโอกาสใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า หลักฐานไม่เพียงพอ ค่ะ
จำเลยมีโอกาสแล้วเนี่ยใช่ไหมก็แสดงพยานหลักฐานกับศาลเต็มที่นะมาอาจจะนะลบล้างพยานหลักฐานที่ตำรวจกับอัยการไม่ได้ศาลก็เลยวินิจฉัย
ค่ะ อืม ว่าหลักฐาน
นะว่าไม่ผิดไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพออาจารย์ศิโรตม์มองมุมนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ไหม
ผมว่าผมมองในฐานะประชาชนเนี่ยผมว่าเราก็กังวลนะครับเพราะว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยเป็นคดีที่กว่าจะมาถึงจุดที่จะดำเนินคดีได้มันเหนื่อยมากมันต้องมีคุณชูวิทย์พูดแถลงข่าวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายครั้งมากนะครับกว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการแล้วก็ตัวบุคคลก็เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องค้ามนุษย์แล้ววันที่มีเรื่องตู้ห่าวเนี่ยคนไทยเพิ่งรู้จักคำว่าจีนเทา
ค่ะ อืม
พอผ่านเรื่องคุณตู้ห่าวไป 2-3 ปีตอนนี้จีนเทายึดเมืองชายแดนหมดนะครับมีการค้ามนุษย์อย่างเอิกกระเลิกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพอคดีตู้ห่าวหลุดเนี่ยผมว่าคนก็กังวลนะครับว่า มันไม่ใช่ปัญหาของศาลนะครับศาลก็ตัดสินไปตามคดีสำนวนแต่ว่าปัญหาคือการทำสำนวนเนี่ยนะครับทำอย่างหนาแน่นรัดกุมแค่ไหนนะครับ
อืม
มีใครไปทำเรื่องที่สังคมเรียกว่าการค้าสำนวนหรือเปล่าอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องไปไล่ตรวจสอบนะครับว่าการทำสำนวนที่อ่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมความจงใจช่วยหรือไม่ยิ่งตู้ห่าวเป็นบุคคลซึ่งมีความสัมพันธ์นะครับ
อืม ค่ะ
กับนักการเมืองกับตำรวจอาวุโสด้วยเนี่ยนะครับมันมีความพิรุธของเรื่องนี้หลายเรื่องครับ
อืม ค่ะ